คุณหนุ่มเชิญค่ะดาราชอช้างค่ะ
อุ้ยตาย
ทำไมเธอร้องอุ้ยตาย
อุ้ยตายอีกแล้ว
โดนอุ้ย
ดาราชอช้างอีกแล้ว
เมื่อวานเนี้ยเปิดมาปั๊บ
เธอแล้วสาวติดโรคอะไรคือไหนเล่าให้ฉัน
พี่เขียนเลยอ่ะ
ฮะ
ฟังที่ติดโรคติดเลิกอะไรกันเป็นยังไงเธอ
ไม่ใช่คือพี่ก็ไม่รู้เรื่องหรอกจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
มันก็อยู่ดีๆมันก็มีเรื่องของที่เขาเปิดออกมากันเรื่องของนักแสดงคนหนึ่ง
ค่ะ
เป็นนักแสดง
เป็นนักแสดงวาย
ซีรีส์
ซีรีส์วาย
แล้วก็เหมือนกับว่ามีโลก8ใบตอนแรกก็งงว่าเลยโลก8ใบอะไรอย่างเงี้ยนี่ท่านเปาเห็นไหมล่ะ ปรากฏว่าวันนี้มันก็มีผู้เสียหายเนี่ยมาพูด
มารวมตัวกัน
คือมันเริ่มจากการที่มีคุณเอเป็นนามสมมุติแล้วกันคือคุณเอเนี่ยก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไปเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมกับทางฝั่งของ ในช้างคนนี้แหละนะก็
นายช้าง ไอพี่เรียกนายช้างเหรอคะ
เขาเรียกในช้าง
อืม
ก็ไปรู้จักกันตอนสมัยแบบมัธยมแล้วก็แยกย้ายกันไปเพราะว่าโตขึ้นเสร็จปุ๊บปรากฏว่าในช้างกับทางคุณเอคนนี้
คอนโดใกล้กัน
ดันมาอยู่ในซอยเดียวกันแล้วคอนโดอยู่ตรงข้ามกันอ้าวแล้วนั่นใครเหรอ
คอนโดใกล้กันเธอ เขาว่าอย่างนั้นเขาว่าเขาเราปิดหน้าไว้เบลอไว้
ใคร ใครเหรอ
เขาว่าคนนั้นคือเอาง่ายๆมันเป็นสองเคสถูกต้องไหม
ใคร คุณยังไม่รู้จักเขาเอารูปมาเทียบแล้วเขาจะได้นะ
เขาฟ้องได้เนาะ
ลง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 
เอาลงเร็วอย่างนี้
ลงอ่ะ ไม่ใกล้เคียงหรอกเป็นรูปโมเสส
มันเป็นรูปโมเสสโอเคก็อย่าไปถ่ายรูปแล้วก็ตั้งไว้โอเคเป็นท่านเปาแล้ว
ก็นั่นแหละก็คือหลังจากนั้นเนี่ยพอคอนโดอยู่ตรงกันเสร็จปุ๊บปรากฏว่าทางฝั่งของตัวช้างเนี่ยเขาก็เห็นว่าเอ้ยคนนี้เป็นเพื่อนเก่าเขาเลยมีการติดต่อไปแล้วก็พยายามเหมือนกับไปจีบจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยฝ่ายหญิงก็เลยแบบตกลงปลงใจคบหากันแต่ว่าฝ่ายหญิงเองเนี่ยไม่สามารถไปที่คอนโดฝ่ายชายได้ถึงแม้ว่าจะตรงข้ามกันก็ตาม
อืมอืม
มีแต่ฝ่ายชายเนี่ยก็คือจะเอะอะก็จะไปหาอยู่ทางฝั่งนี้ตลอดอะไรเงี้ยจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าฝ่ายชายเองเนี่ยคบกันมาสัก8
อืมอืมอืม
เดือนฝ่ายชายได้ไปปิดไอ้ตัวไอ้อะไรนะอินสตาแกรมไปบล็อกเขาไม่ให้ดูไอ้ story
ไม่ อืม
ไม่เห็น story เขาก็สงสัยเขาก็เลยไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นไปบล็อกเขาทำไมฝ่ายหญิงก็ถามฝ่ายชายก็บอกอ๋อไม่มีอะไรเลยคือจริงๆแล้วคือเราเนี่ยไปเที่ยวกับเพื่อนซึ่งเพื่อนกำลังจะเกณฑ์ทหารกลัวเธอเห็นแล้วไม่สบายใจ
อืม
แต่ว่าผู้หญิงก็เริ่มสงสัยละเริ่มเอะใจจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าฝ่ายหญิงเองเนี่ยไปเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยลงรูปผู้ชายคนหนึ่งแต่ว่าเบลอหน้าไว้
อืม
ลงรูปครึ่งหน้าบ้างเขาจำได้ว่าคนนี้คือแฟนเขา
อืม
พอจำได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยเหมือนแบบทักไปหาผู้หญิงคนนี้เลยว่าตกลงคนนี้เป็นใคร คบหากันหรือเปล่าผู้หญิงก็บอกก็แฟนฉันเองคบหาตั้งแต่ปี66แล้ว
ก็คือคบมาเป็นปีแล้ว
เหมือนกัน
2 ปีแล้วคบมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงคนนี้ก็ตกใจเขาก็เลยพยายามจะติดต่อไปหาทางฝั่งของตัวฝ่ายชายบอกว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมทำแบบนี้
คน
อืม
ฝ่ายชายก็ส่งข้อความมาบอกว่า ฉันไม่ได้รักเธอ
อืม
อ้าย
บอกไม่ได้รักนะเรื่องอย่างหนึ่งคือที่คบกันเนี่ยฉันคบเธอเพื่อผลประโยชน์
ผลประโยชน์ อืม
จะต่อไปนี้มันมาคุยอะไรกันแล้วและเขามีแฟนแล้วเขาก็รักแฟนเขามากด้วยอย่ามายุ่งกับเขาอีก
อ๋อ
ผู้หญิงคนนี้เขาเลยเสียใจเขาก็เลยออกมาเปิดเรื่องนี้เลยว่าทำไมผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นนักแสดงคนนี้ทำกับเขาแบบนี้เขาอุตส่าห์หลงเชื่อใจทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้และกลายเป็นแบบนี้สุดท้ายพอเขาลงเนี่ยมันกลายเป็นมีผู้เสียหายเนี่ยอีก 7 คน
หลาย
ติดต่อเข้ามาหาเขาว่าโดนเหมือนกันแม้กระทั่งมีคนนึงเนี่ยเคยท้องกับ นักแสดงชายคนนี้
แล้วมีโรคอะไร
แล้วนักแสดงคนนี้ก็ ไม่เขาเอาเงินให้10,000บอกว่าไปทำแท้งซะ
ไปทำ อ๋อเหรอ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือแบบกลับมาคบกันต่อได้พักหนึ่งนักแสดงชายก็บอกว่าฉันไม่อยากคบเธอแล้วฉันน่ะกำลังจะคบผู้หญิงอีกคนหนึ่ง เธอคบกับฉันต่อได้ไหมล่ะถ้าคบได้ก็ไปต่อแต่ถ้าคบไม่ได้ให้ฉันคบอีกคนหนึ่งไม่ได้ก็เลิกกัน
อืม
ผู้หญิงคนนี้ก็ตัดสินใจเลิก อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีแบบอีกคนนึงก็คบหากันอยู่ในช่วงไทม์ไลน์เดียวกันทั้งหมดปรากฏเป็นมีสัมพันธ์แต่ว่าพฤติกรรมของเขาคือมีรสนิยมที่ไม่ชอบใส่ถุงยางอนามัย
อืม
ปรากฏว่าก็เอา มีโรคไปติดผู้หญิง
มีโรคหรือผู้หญิงไปติดผู้หญิง
ผู้ชายเอาโรคไปติดผู้หญิงแล้วผู้หญิงเขา
เขาบอกอย่างนี้
เบอร์หนึ่งของช่องไหนเธอ
เขาบอก ทีเนี้ยพอเราทุกก็เลยถามว่าเนี่ยเวลาที่
เบอร์หนึ่งเลยเหรอ
คุณเองเนี่ย ทำไมถึงไม่มีการบอกเขาว่าให้ผู้ชายเนี่ยใส่ถุงยางอนามัย
อืม
ปรากฏว่าผู้ชายก็บอกว่า ไว้ใจเขาได้
หืม
ทำไมไม่ไว้ใจเขาเขาเนี่ยเบอร์หนึ่งของค่ายนะ
อ๋อเบอร์หนึ่งของค่ายก็คือค่ายที่เป็นซีรีส์วายนั่นแหละถูกต้องไหม
เขาบอกเขาเบอร์หนึ่งของค่ายนะแต่ว่าน้องมันพูดผิดเป็นเบอร์หนึ่งของช่องแต่จริงๆเขาใช้คำว่า
ขอเบอร์หนึ่งของค่าย
เขาเบอร์หนึ่งของค่าย
ก็คือค่ายแต่ละค่ายเนื่องจากประเทศไทยของเราเนี่ยมีซีรีส์วายเป็นร้อยๆเรื่องลูกแล้วแต่ละมันก็มีหลายค่าย
มีหลายค่าย ก็บอกเขาในเบอร์หนึ่งของค่าย
อุ้ย คุณผู้ชมบอกเปิดหน้าน้องชอหลายเพจแล้วค่ะ
ถูกเขาเปิดกันหมดแล้ว
เปิดหน้าน้องชอ
ให้เขาเปิดกันไป
ให้เขาเปิดกันไปแต่
แล้ว
ให้เขาเปิดกันไป
เราเพื่อความปลอดภัยเราไม่ว่างเธอที่จะไปขึ้นศาลลูก
โอเค อ๋อไม่ได้นะตอนนี้งานเรายุ่ง
มันยุ่ง
โอเคค่ะคุณผู้ชม
มดดำเขาเคยไปขึ้นสุราษฎร์แล้วเขาเข็ดละ
สุราษฎร์เขตจริงๆเธอ
เขาไม่ยอมไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็น
ฉันไม่เอา
แต่เขาไม่ได้เปิดเผยว่าเป็นชอนี่นะ
ฉันยังถามอีหนุ่มว่าอีหนุ่มเธอสนุกมากเห
เอาคนละชอเหรอ
สมมุติ
รอกับการขึ้นศาลฉันไม่เอา
เขาเล่าข่าวไงว่าเอานี่พบกับกลุ่ม3 4 สาวผู้เสียหายจากโหนกระแสแบบว่าแบบนี้นะรวมตัวผู้เสียหายปุ๊บแล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่าชอช้างไหนแต่เขาจะคิดขึ้นข้างๆว่าเปิดประวัติหนุ่มคนนี้ซึ่งเปิดทำไมก็ไม่
อ่า
เขาไม่ได้เปิดว่าเป็นน้องคนนี้นะ
แต่เอาประวัติมาออก
แต่เขาแค่บอกว่าอยู่ดีเขาก็เอาเรื่องเอาประวัติของน้องคนนี้มาลงว่าเนี่ยคนนี้นะเป็นชื่อนี้ชื่อนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วคนก็งงว่าแล้วทำไมถึงมาเปิดเขาในช่วงนี้นึกออกไหม
ก็คืออันที่เราอ่านเมื่อวานนี้ไงยายปออันนี้คืออันที่เราอ่านเมื่อวานนี้แหละ
อ๋อเข้าใจ
แต่จริงๆมันมีสองคน
มันมีสองคน
มันมีสองประเด็นถูกไหมคะ
มีสองคน
ถูก
มันมีสองคน
คนแรกเขาเปิดตัวไปเรียบร้อยแล้ว
คนหนึ่งพอพาน
ค่ะ
คนหนึ่งก็คือจอช้าง
ชอช้าง
อ่า
วันนี้ชอช้างเขาก็เปิดตัวแล้วล่ะตามเพจต่างๆไปดูเอาเองแล้วกันแต่เราไม่สะดวก
ครับ
เราไม่สะดวกเปิดไปหาดูเอาเองแล้วกัน
ไม่แต่ทำไมเราก็คิดว่าเราฟังอย่างพี่หนุ่มวันนี้ผู้เสียหายเงี้ยคือเขาก็รักใช่ไหมพี่เกิดจากความรักใช่ไหม
ใครนะ
หมายว่า
ก็เกิดจากผู้หญิงเขาก็รักกันแหละเนาะตัวเอง
น้องๆที่
ผู้หญิง
เนาะ
เขาก็รักสิใช่ไหมล่ะ
เขารัก คือผู้หญิงเนี่ยเหมือนกับโดนหลอกเพราะเขาจะบอกว่าเขาอะมีเธอแค่คนเดียวไม่ได้มีคนอื่นเลยไว้ใจเขาได้เวลามีสัมพันธ์กันเนี่ยก็คือไม่จำเป็นต้องใส่ถุงยางอนามัยแล้วเขาเนี่ยไว้ใจเขาได้แล้วเขาเนี่ยเบอร์หนึ่งของค่ายเขาไม่ให้แบบสุรุ่ยสุร่ายหรอกค่ายก็ให้เขาตรวจทุก3 เดือนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ผู้หญิงก็หลงเชื่อเพราะคิดว่าตัวเองเป็นคนเดียว อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็เลยเนี่ยก็บางคนก็ท้องบางคนก็ติดเชื้อโรคบางคนก็อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อวานอ่านคอมเมนต์บางคนอ่ะไปมองประเด็นว่าแล้วทำไมผู้หญิงถึงต้องไปยอมล่ะในเมื่อถ้าผู้ชายเขาไม่ใส่ถุงไปมองประเด็นนี้นะพี่หนุ่มกลายเป็นคนมีคนมาคอมเมนต์อย่างเงี้ยเมื่อวานนั่งอ่านข่าวเนี้ย
แต่มันก็มองได้หลายมุมไง
ไม่หรอก ใช่คือจริงๆประเด็นส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเอาตรงคือผู้หญิงเขาก็ไว้ใจไง
เออพอไปทำอย่างเงี้ย
มันเป็นเรื่องของคนที่คบหากันเป็นแฟนกันพอมันมีคำว่ารักขึ้นมามีคำไว้ใจขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรค
อืมื
อก็ในเมื่อเธอบอกเธอป้องกันเธอแบบ สามารถที่แบบว่าจะ ดูแลฉันได้อะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงเขาก็หลงเชื่อไงเขาหลงเชื่อเพราะเขารักไง แต่ว่าทีเนี้ย
คนไปมองแบบนั้น
มันก็มีจริงๆมันมีแบบโอ้โหมันมีเชื้อเยอะแยะมากมายเนอะ
ใช่ค่ะที่มันติดต่อเรื่องของทางเพศสัมพันธ์น่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้มันก็ไม่ตอนนี้ใช่ว่าจะปลอดภัยเนาะ
โอ้โห
ตรงซิฟิลิสอะไรกลับมาหมดเลยเห็นไหมล่ะโรคหนองในมีการพูดถึงกลับมาเยอะมาก
ไอซิฟิลิสมันยังจะรักษาได้นะ
แต่ถ้าเป็น HIV ใช่ไหม
อย่าง HPV อย่างเงี้ย
อ่า
อย่างเงี้ยมันเป็นแบบ
มันต้องกินยาต้านตลอดชีวิตอ่ะ
ไม่อย่าง HPV อ่ะมันคือ
ปกติ HPV ก็คือมะเร็งปากมดลูก
มันเป็นมะเร็งปากมดลูก
โดยผู้หญิงปกติเขาก็จะฉีดวัคซีนกันอย่างวันนั้นที่คุณหมอมาคุณหมอเขายังเคยบอกเลยว่าจริงๆผู้ชายก็ควรจะฉีดเพราะผู้ชายก็จะเป็นพาหะ
นำ
นำโรคนี้ไปติดที่ผู้หญิง
คืออย่างนี้ก็อันนี้อธิบายไปทีแล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายเนี่ยอย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่มีอวัยวะเพศหญิงก็รู้สึกว่าสบายใจไม่เป็นมะเร็งที่ปากมดลูกได้
อืม
ค่ะ
ฮะ
แต่จริงๆแล้วผู้ชายเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาที่ ไป oral sex ให้กับผู้หญิงเองเนี่ยตัวเองก็สามารถเป็นมะเร็งที่กล่องเสียงหรือว่าในคอได้นะ
อืม
จากไอ้เชื้อตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสเสี่ยงเยอะหลายคนที่มาจากตัวนี้เลย
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ย ผู้ชายอ่ะ
ก็มีโอกาสเหมือนกัน
เสียงคุณแผบนะพักนี้
โอ้เหรอ
ฮะ
หนุ่ม ชอบใช้ เดี๋ยวนี้มีลูกมีเมียแล้วฉันไม่อยากจะด่า
อะไรไม่ผมพูดกับคุณแค่นี้ไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวนี้ฉันแบบกลัวเซนซิทีฟ
ว่าคุณเนี่ย เสียงแหบ โอ้ตายแล้ว
จริงๆ
ไม่ไปฝังเข็มไม่ไปฝังเข็ม
ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะด่าให้
อะไรนะ
ได้ไม่ไปฝังเข็ม
ไม่แต่จริงๆอ่ะผู้หญิงเองอ่ะคืออาจจะต้องแบบบอกฝ่ายชายด้วยว่า
ม
ใส่ถุงัยางเถอะ
นมีวัคซีนฉีดก็ไปฉีดเถอะจริงๆแล้วมันมีตัวหนึ่งที่แบบว่าแม้กระทั่งการเข้าห้องน้ำเองก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะคะ
อืม
ไม่ถ้าสมมติเราไม่พูดถึงการมีเพศสัมพันธ์เคยคุยกับคุณหมอเงี้ยหมอบอกว่าแม้กระทั่งการเข้าห้องน้ำสาธารณะหรืออะไรใช่ว่าจะปลอดภัยนะทุกวันเนี้ย
นะอย่าง HPV ส่วนใหญ่เขาแนะนำให้ฉีดตั้งแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ประมาณสัก9ขวบ10ขวบก็เริ่มฉีด
ตั้งแต่เด็ก
เริ่มฉีดได้เลย
แต่ทีนี้ในอายุมากๆคุณหมอถามว่าฉีดได้ไหมมันก็ฉีดได้แต่ถามว่าคุณภาพ
แต่มันก็ไม่ได้ 100%
แต่มันก็ไม่ได้ 100%
มันไม่เหมือนตอนเด็กๆต้องเริ่มตั้งแต่เด็ก
ก็ต้องฉีดตั้งแต่เด็กอ่ะใช่ไหม
แต่ยังไงก็ยังดีกว่าที่จะไม่ได้ฉีด
ใช่ ที่ไม่ฉีดเลยก็ถูก
เนาะ
ดีไม่
เอาแล้วน้องชอช้างเนี่ยเขาติดต่อกลับมาหาพี่ยังคะ
นะคะ เขาคุยกับ
ยัง
ที่พี่บอกว่าก็ถ้าเกิดตรงไหนไม่ถูกต้องหรืออะไรก็มาชี้แจงได้
ใช่ก็อยากให้เขามาชี้แจงเหมือนกันอยากให้เขาติดต่อมาเพราะอยากรู้ว่าแบบข้อเท็จจริงเป็นยังไงเขาเป็นเบอร์หนึ่งของค่ายจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ต้องรอดูว่าค่ายเขาจะออก
ไม่หรอกแต่ค่ายมันเยอะ
แต่
มาบอกไหม
ไงเธอ
เหมือนหมดสัญญาแล้วนะแม่ที่เช็คแล้วว่าล่าสุดอะ
โอ้เช็คกันน่ะ
ไม่แต่ดาราซีรีส์วายเยอะ
แต่เขาก็ล่ำๆอยู่นะตัวเขาล่ำๆนะล่ำเห็นยัง
หรอ
ลำล่าง
ฉันรู้ฉันไปดูไอจีเขาแล้วเธอ
พี่ตามอีกแล้วหรือยัง
เห็นแล้วดูนะฮะ
เหมือนกับเรนบอกเขาเป็นนักกีฬามาก่อน
สารแนนะ
เขาเป็นนักกีฬามาก่อนเขาก็หล่อตัวสูงอยู่เธอ
อืม
ฉันไปดูมาแล้วเมื่อวานฉันอ่านไงตอนฉันนึกว่าเป็นคนเดียวกันกับตอนแรก
คนละคน
คนละคนมันมีสองคนเพจเขาเอามาแฉสองคนคนแรกกับเฉลยไปหมดแล้ว
วัน นี้ก็เลยมีอะไรสโลแกนมาเป็นมีสโลแกนอะไรนะ
อ๋อที่ว่าหัวล่างเหรอคะ
อย่า ใช้หัวล่างนำทางชีวิต
อย่าใช้หัวล่างนำทางชีวิต
นะ
คนก็เลยว่าคนก็เลยถามพี่หนูหัวอะไรคะหัวล่าง
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นหัวเข่า
นิ้วโป้งเหรอคะพี่ อ๋อหัวอ๋อพี่เป็นหัวเข่า
เอา
โอ้ยอย่าใช้หัวล่างนำทางชีวิต
นี่หัวแม่โป้ง
อ่ะ